ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
สำนักพระราชวังอังกฤษร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนหลังจากที่มีทายาทองค์ที่สองนะคะเป็นพระธิดาค่ะ เจ้าชายแฮร์รี่รัชทายาทลำดับที่ หก แห่งราชวงศ์อังกฤษค่ะ และเมแกนดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์มีพระประสูติการพระธิดาตั้งพระนามว่าลิลิเบธลิลี่ไดอาน่าเมานต์แบตเทนวินเซอร์เมื่อเช้าวันศุกร์ที่ สี่ มิถุนายนนะคะตามเวลาของสหรัฐ เป็นทายาทลำดับที่ สอง ต่อจากอาร์ชีเมานต์แบตเทนวินเซอร์พระโอรสองค์โตค่ะทั้งแม่และเด็กสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ล่าสุดก็ย้ายออกจากโรงพยาบาลไปพักฟื้นที่บ้านพักในแคลิฟอร์เนียแล้วค่ะโดยเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนตั้งชื่อลูกสาวว่าลิลิเบธตามชื่อเล่นในวัยเด็กของพระปัยยิกา ย่าทวดก็คือสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ส่วนชื่อกลางไดอาน่าก็มาจากเจ้าหญิงไดอาน่าพระมารดาของเจ้าชายแฮร์รี่นะคะ ทางด้านของพระราชวังบักกิงแฮมควีนอลิซาเบธเจ้าฟ้าชายชาลส์บิดาของเจ้าชายแฮร์รี่ร่วมแสดงความยินดีค่ะเช่นเดียวกันกับเจ้าชายวิลเลียมพระเชษฐาและเจ้าหญิงเคทก็ได้โพสต์ผ่านบัญชี Twitter นะคะว่าทรงยินดีกับข่าวการลืมตาดูโลกของทารกน้อยลิลลี่ขอแสดงความยินดีกับแฮร์รี่เมแกนและก็อาชีด้วยโดยทารกน้อยลิลิเบธนะคะเป็นพระราชปนัดดาหรือว่าเหลนลำดับที่ สิบเอ็ด ของควีนอลิซาเบธและอยู่ลำดับที่ แปด ในการสืบราชสันตติวงศ์ของอังกฤษค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ